สวัสดีครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่เราเดินออกกำลังกายนะครับ อาบน้ำพลายอ๊อดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีหญ้าให้หอบแล้วก็ไปกินที่หลักเขานะครับ อ๊อดมาเร็วมา อ๊อดมาเร็ว อ๊อดมา อ๊อด อ๊อดมา อ๊อดมาเร็ว นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะพาอ๊อดไปกินที่หลักของเขานะครับผม นี่นะครับ สุดหล่อของเรานะครับ มาเร็ว มัวแต่กินนะฮะ ดูครับ ขี้เกียจเดินแล้วนะครับผม พอได้กินหญ้าของเอร็ดอร่อยนี่ไม่ยอมเดินแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวไปกินที่หลักเขานะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นรางวัลนะ นี่เขาจะเป็นหญ้าที่เขาต้องกินเลยนะครับ ไม่แบ่งให้ใครเลยนะครับ เชือกเดียวนะครับ กินหมดนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ไปเร็วนะ ก็นี่ฮะ ลงไปนะครับ นี่ก็จะเป็นหลักที่อยู่ของเขานะครับ ไปกินหญ้าที่หลักนู่นไป โอเค ลงไปนะครับผม นี่หลักเขาอยู่ด้านล่างนู่น ไป ลงไป โอ้ ยังไม่ได้เก็บอึช้างเลยครับ เช้านี้เราต้องเก็บอึด้วยนะครับผม ทำความที่สะอาดที่หลักเขาหน่อยนะครับ ไป ลงไป เร็ว อันนี้จะเป็นหลักที่อยู่ของพลายอ๊อดนะครับ ก็จะมีใต้ต้นไม้เนี่ยนะครับผม ก็จะมีร่มต้นไม้ เงาต้นไม้อยู่นะครับ เบนมาเร็ว เฮ้ เฮ้มา เบน ถอย มานี่มา เร็ว เฮ้ นี่เป็นที่อยู่ของเขา มา เบ้มา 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 เฮ้ เฮ้มา เฮ้ ถอย เฮ้ นี่นะครับผม ก็นี่เลย โอ้โห นี่นะครับ ก็จะเป็นหลักของพลายอ๊อดนะครับผม ก็จะอยู่กินกันตรงนี้นะครับ เวลาเขาหิวน้ำ FC ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ฮะ น้ำ นี่บ่อน้ำเขามีตลอด 24 ชั่วโมงครับ หิวเมื่อไหร่ก็กินได้เมื่อนั้นนะครับผม เนี่ย สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บอึพลายอ๊อดหน่อยนะครับทุกคน อ่ะ สวัสดี FC หน่อย สวัสดีครับก่อน ฮะ ยกขาดิ ครับก่อน ก่อนครับก่อนลูก ครับดิ ถอย ก่อนครับก่อน ขาดิ ก่อนครับดิ ครับ สูงๆ เบิ้ล ครับก่อน ว่าง โอเคนะครับผม นี่พลายอ๊อดนะครับ วันนี้เราก็ได้อาบน้ำกันนะ ทำความสะอาดกันนะ สุดหล่อของเรานะครับ ไม่มีอะไรอ๊อด มีแต่เนี่ย ไม่มีน้ำอ้อยนะ ตอนแรกก็จะหิว ไม่มี อ่ะ บ๊ายบาย FC หน่อย ขอบคุณครับ FC ยัง ฮะ ครับยังลูก โอ้ย ลุง ลุง เอิ้น บ๊ายบาย FC หน่อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะ ของทุกวันนะ เราก็จะประมาณนี้นะครับ พาเขาออกกำลังกาย อาบน้ำ มากินหญ้าที่หลักนะครับผม โอเคฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพลายอ๊อดของเรานะครับ แม่แป้นเราก็อยู่ด้านบนนู่นนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปหาแม่แป้นเรานะครับ ทำความสะอาดที่หลัก อาบน้ำดื่มน้ำ ตอนเช้าเราจะทำแบบนี้นะครับ ของทุกวันนะครับผม นี่นะ นี่เป็นพลายอ๊อดนะครับผมนะ ก็บ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ อ่ะ ก่อนดิ ก่อนดิ มา ก่อนเลย เออ นะครับ อันนี้จะเป็นช้างที่เราอยู่ดูแลด้วยกันมานานมากนะครับ พลายอ๊อดของเรา 20 กว่าปีแล้ว อยู่ด้วยกัน ก็รู้ใจกันมากนะครับ รู้ใจรู้ทุกอย่างนะครับผม อยู่ด้วยกันนานนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับผม นี่ก็จะเป็นไทอ๊อดของเรานะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ก็ทำความสะอาดกันทุกวันนะครับ แบบนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับ